นิทานกริมม์ตอนที่ 48 เด็กชายหัวแม่มือ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีสามีภรรยาคู่หนึ่งที่ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายในชนบท ทั้งคู่มีชีวิตที่แสนสงบสุข แต่พวกเขากลับเงียบเหงาเพราะไม่มีลูกเหมือนบ้านอื่น อยู่มาวันหนึ่งภรรยาได้ให้กำเนิดลูกชายที่แข็งแรงสมบูรณ์ แต่ว่าเขาตัวเล็กมาก ขนาดเท่าหัวแม่มือ พวกเขาตั้งชื่อให้เด็กชายคนนี้ว่า เด็กชายหัวแม่มือ แม้จะกินดีอยู่ดี แต่ว่าเด็กชายก็ไม่โตขึ้นเลย แต่ว่าเขาฉลาดและขยันมาก อยู่มาวันหนึ่งพ่อจะเข้าไปตัดฟืนในป่า เด็กชายหัวแม่มือก็อาสาว่าจะไปด้วย เขาบอกพ่อว่าให้วางเขาไว้ในหูของม้า และเขาจะตะโกนสั่งม้าให้มันเดินไปเอง และแผนการของเขาก็ได้ผล เจ้าม้าเคลื่อนตัวไปตามเสียงที่ได้รับสั่ง ระหว่างทางมีชายแปลกหน้าสองคนผ่านมา พวกเขาได้ยินเสียงคนสั่งม้า แต่กลับไม่เห็นใครขี่มันอยู่เลย ก็เลยเกิดความสงสัยและเดินตามเข้าไปในป่า พวกเขามาถึงจุดที่พ่อของเด็กชายหัวแม่มือกำลังตัดฟืนอยู่ และพวกเขาก็เห็นเด็กชายหัวแม่มือนั่งอยู่บนฟางด้วยสีหน้าร่าเริงสบายใจ พอทั้งสองคนได้เห็นแบบนั้นก็ตกตะลึง เพราะพวกเขาไม่เคยเห็นใครที่ตัวเล็กขนาดนี้มาก่อน พวกเขาก็คิดทันทีว่าถ้าเอาเด็กคนนี้ไปแสดงให้คนในเมืองดู ก็น่าจะทำเงินได้มากมาย ทั้งสองก็เลยวางแผนที่จะซื้อตัวเด็กชายหัวแม่มือมาจากพ่อ ชายทั้งสองคนเดินเข้าไปหาพ่อ และเสนอเงินจำนวนหนึ่ง โดยให้คำมั่นสัญญาว่าจะดูแลลูกชายของเขาเป็นอย่างดี พ่อก็ปฏิเสธทันที เพราะว่าเขารักลูกชายคนนี้มาก และไม่มีเงินจำนวนไหนจะมาซื้อลูกชายของเขาได้ แต่พอเด็กชายหัวแม่มือได้ยินแบบนั้น เขาก็ปีนขึ้นไปบนบ่าของพ่อ และกระซิบบอกกับพ่อว่า ให้ขายเขาไปเถอะ เขามั่นใจว่าเขาจะหาทางกลับบ้านได้เอง พอพ่อได้ยินแบบนั้นก็ตกลงที่จะแลกตัวลูกชายกับเงินก้อนหนึ่ง หลังจากที่ชายทั้งสองคนได้เด็กชายหัวแม่มือมาแล้ว พวกเขาก็ให้เด็กชายนั่งอยู่บนหมวกเพื่อนั่งชมวิวยามเย็น แต่พอตกค่ำเด็กชายหัวแม่มือก็อยากจะลง ชายหนึ่งในสองคนนั้นก็ช่วยพาเด็กชายหัวแม่มือลงมาจากหมวกและวางเขาที่พื้น ทันทีที่เท้าแตะพื้น เด็กชายหัวแม่มือก็ฉวยจังหวะนั้นมุดตัวเข้าไปในรูหนู ชายทั้งสองคนตกใจมาก พวกเขาพยายามใช้ไม้แทงไปในรู หวังว่าจะดึงเด็กชายออกมา แต่มันก็ไม่ได้ผล พวกเขาก็เลยเดินจากไปด้วยความหงุดหงิด หลังจากที่ชายแปลกหน้าทั้งสองคนจากไปแล้ว เด็กชายหัวแม่มือก็ค่อยๆคลานออกมาจากรูหนู เขาเดินต่อไปสักพักหนึ่ง และเจอกับเปลือกหอยทากที่ว่างเปล่าอยู่ริมทาง เขาเดินเข้าไปซ่อนตัวในนั้น และใช้เปลือกหอยทากเป็นที่พักพิงอันอบอุ่นและปลอดภัยสำหรับคืนนี้ ระหว่างที่กำลังหลับ เขาก็ได้ยินเสียงโจรสองคนเดินผ่านมา ซึ่งโจรสองคนนั้นวางแผนที่จะขโมยเงินของบาทหลวงในหมู่บ้าน เด็กชายหัวแม่มือก็ตะโกนออกไปจากเปลือกหอยว่า เขาจะช่วยเอง โจรทั้งสองคนก็ตกใจเพราะว่าไม่รู้ว่านั่นเป็นเสียงของใคร แต่พอก้มลงมองที่พื้น พวกเขาก็เจอเด็กชายตัวจิ๋ว โจรทั้งสองก็ลังเลว่าเด็กเล็กจิ๋วตัวแค่นี้จะช่วยอะไรได้ เด็กชายหัวแม่มืออธิบายว่า ขนาดตัวเล็กจิ๋วของเขานี่แหละทำให้เขาเล็ดลอดผ่านเข้าไปในบ้านได้อย่างง่ายดายและสามารถส่งของออกมาได้โดยที่ไม่ถูกจับ โจรทั้งสองคนก็เลยลองตัดสินใจลองเสี่ยงดู พอไปถึงบ้านของบาทหลวง เด็กชายหัวแม่มือก็เดินผ่านช่องประตูเข้าไปได้อย่างง่ายดาย แต่แทนที่เขาจะขโมยของอย่างเงียบๆ เขาก็ตะโกนออกมาว่าจะให้ขนของทั้งหมดออกมาเลยไหม พวกโจรตกใจทันทีและกลัวว่าเสียงตะโกนของเด็กชายหัวแม่มือจะทำให้คนในบ้านตื่นขึ้นมา พวกเขาก็เลยรีบหนีไป เด็กชายหัวแม่มือก็เดินออกมาจากบ้านและเข้าไปนอนบนฟางในโรงนา ในเช้าวันถัดมา ขณะที่เด็กชายหัวแม่มือยังคงหลับสนิทอยู่ที่กองฟาง ชาวนาก็เอากองฟางกองนั้นไปให้วัวกิน เด็กชายหัวแม่มือยังไม่ทันตื่นสนิท สิ่งที่เขารู้ต่อจากนั้นก็คือเขาถูกกลืนลงเข้าไปในท้องของวัว ภายในนั้นทุกอย่างมืดสนิทและแออัด เขาพยายามตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ ในขณะนั้นเอง มีหญิงคนหนึ่งกำลังรีดนมวัวอยู่ เธอได้ยินเสียงพูดออกมาจากท้องของวัว เธอตกใจมากและรีบตะโกนบอกผู้คนว่าวัวตัวนี้พูดได้ ผู้คนก็เดินเข้ามาดูวัว และได้ยินเสียงของเด็กชายหัวแม่มือตะโกนออกมาจากท้องของวัวจริงๆ พวกเขาคิดว่ามีวิญญาณร้ายเข้าสิงวัว ก็เลยสั่งให้ฆ่าวัวตัวนั้นทิ้ง หลังจากที่วัวถูกเชือดแล้ว กระเพาะของมันก็ถูกโยนทิ้งไว้ในกองปุ๋ยหมัก เด็กชายหัวแม่มือก็พยายามที่จะออกมาจากกระเพาะของวัว แต่จู่ๆก็มีหมาป่าหิวโซตัวหนึ่งเดินผ่านมา มันเดินพุ่งเข้าไปที่กองปุ๋ยทันที และกลืนกระเพาะวัวทั้งหมดเข้าไปโดยไม่เคี้ยวเลย เด็กชายหัวแม่มือก็ถูกกลืนเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง และคราวนี้เขาก็อยู่ในท้องของหมาป่า เด็กชายหัวแม่มือตะโกนพูดกับหมาป่าว่า เขารู้จักบ้านหลังหนึ่งที่ในครัวมีแต่อาหารอร่อยๆเต็มไปหมดเลย พอหมาป่าได้ยินแบบนั้นก็สนใจ เด็กชายหัวแม่มือก็บรรยายให้ฟังอย่างละเอียดว่าบ้านหลังนั้นไปทางไหน และบ้านหลังที่ว่านั้นก็เป็นบ้านของพ่อกับแม่ของเขานั่นเอง หมาป่าก็ทำตามนั้น มันเดินทางไปที่บ้านของพ่อและแม่ของเด็กชายหัวแม่มือ และกินทุกอย่างที่อยู่ในห้องครัว หลังจากที่หมาป่ากินจนอิ่ม เด็กชายหัวแม่มือก็เริ่มส่งเสียงดังโวยวายเพื่อให้พ่อแม่ได้ยิน ไม่นานหลังจากนั้นพ่อแม่ของเขาก็ตื่นขึ้นมาแล้ววิ่งไปยังห้องครัว แล้วก็ต้องตกใจเมื่อเห็นหมาป่าตัวโตนอนอยู่ที่นั่นพอพ่อได้ยินเสียงของเด็กชายหัวแม่มือออกมาจากท้องของหมาป่า เขาก็ใช้ขวานฟาดลงบนหัวของหมาป่าทันที หลังจากที่หมาป่าล้มลงไปแล้ว พ่อและแม่ก็รีบใช้มีดกรีดท้องของหมาป่า และดึงเด็กชายหัวแม่มือออกมาได้อย่างปลอดภัย เด็กชายหัวแม่มือดีใจมากที่ได้กลับมาเจอพ่อกับแม่อีกครั้งหนึ่ง และเขาก็สัญญาว่าเขาจะไม่จากไปไหนอีกแล้ว